การบูชาพระสิวลีที่ถูกวิธี เพื่อให้ได้มาซึ่งลาภยศ ชื่อเสียงที่ขจรไปไกล พร้อมรับความร่ำรวย มั่งคั่ง ที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว เราจึงควรบูชาพระสิวลีเป็นประจำ ท่านทรงเป็นพระภิกษุสงฆ์แห่งโชคลาภ และความสมบูรณ์มั่งคั่งที่ไม่เคยขาด และความศรัทธานี้เองยังคงปรากฏอย่างชัดเจน สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เคล็ดลับวิธีการบูชาพระสิวลี ต้องเริ่มจากการหมั่นบริจาคทานในที่ที่ยากลำบาก คือหัวใจของการบูชาพระสิวลีให้ได้ผลดี เพราะในอดีตทุกๆชาติที่ผ่านมา พระสิวลีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มร้อย ไม่ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่ก็เป็นการถวายที่ทรงคุณค่า เพราะเป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ ถ้าท่านต้องการให้พระสิวลีช่วย ควรที่จะบริจาคทานในสิ่งของที่ผู้ยากไร้ มากๆ ท่านจะได้อานิสงส์ผลบุญ และต้องอุทิศบุญนั้นส่งไปให้พระสิวลีทุกครั้ง เป็นการเปิดบุญและเชื่อมบุญกับท่าน เพื่อให้ท่านรู้จักเราและรับรู้ความต้องการของเราได้ การบูชาพระสิวลีนั้น ให้บูชาด้วย น้ำผึ้ง ผลไม้สด ดอกไม้ขาว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ดอกบัวทุกชนิด อย่างละสามดอก ห้าดอก หรือเจ็ดดอกก็ได้ น้ำสะอาดหนึ่งแก้ว โดยลอยดอกมะลิไว้บนน้ำ แล้วจุดธูปสามดอกเทียนบูชาหนึ่งเล่ม เคล็ดโบราณนี้กล่าวไว้ว่า การถวายผลไม้สดและน้ำผึ้งควรถวายในวันพฤหัสบดี ส่วนวันเสาร์ควรถวายอาหารจากทะเล หรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัว แล้วอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จ สมหวัง และเมื่อท่านได้โชคได้ลาภสมดังปรารถนาแล้ว จะต้องทำบุญเลี้ยง หรือถวายสังฆทาน เพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้มาไม่ขาดสาย การสวดพระคาถาขอลาภพระสิวลี ต้องอยู่ในสมาธิสงบ แน่วแน่ จิตใจไม่ส่ายไปส่ายมา ไม่คิดถึงเรื่องอื่น ตามองค์ที่คาถาบูชา หรือหลับตาภาวนานึกถึงตัวอักขระตามไป หัวใจของพระสิวลี นะชาลีติ นะหมายถึงนอบน้อมมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึง ขวนขวายเรื่องการงาน ลีหมายถึง ไม่นอนมาก ไม่นอนดึก ไม่ตื่นสาย ติหมายถึง ว่าโดยรวมทั้งหมด ขั้นตอนการท่องก็มีดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยท่านต้องตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้งนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ต้องท่องในใจทั้งหมดเก้าจบนะครับ เพื่อให้เกิดสัมฤทธิ์ผล คาถาบทนี้ท่านให้ภาวนาก่อนนอนหรือหลังตื่นนอน แล้วก่อนไปทำงานนอกบ้าน เชื่อว่าการทำให้เกิดลาภร่ำรวยในการค้าขาย สะดวกในเรื่องธุรกิจติดต่อ ศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้ายจะกลับกลายเป็นมิตร มีแต่ความสุขสันติเป็นสิริมงคลชีวิตตลอดไปเทอญ